ออกก็ได้นะ
อ๋อเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย วอร์มวอร์มก่อนเดี๋ยวตันหน้าไปเอเชีย
ก็อ้ำเป็นคนเชิญชวนพี่ไม่ใช่เหรอ
ขอใส่อ้ำของอ้ำไปยุโรปอยู่มั้ง Pecado ดีกว่าปะ ไม่ไม่ไปจะไป Pecado อยากเดือดเดือดอ่ะ Pecado อยู่ไหนวะ นี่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  ลงลงคาสิโนกัน ไม่เอาไม่ไป
ไม่ไป ไม่ต้องส่งมา <laughs>
อ่ะผมเชิญผมผมเชิญมันกลับอ่ะมันก็ไม่เอาเออ เราไม่คุยนะฮัลโหลฮัลโหล คาสิโนคาสิโน ไป
ถ้าจะกระโดดไกลนี่กด
ผมทำผม
กดลงหรือว่ากดขึ้น
อ่ากระโดดไกลใช่ไหมกด กดขึ้นแล้วก็กด ไม่ซ้ายก็ขวานี่ใช่ไหมผมอันนี้ผมเอียงซ้ายไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอียงขวาดูอันนี้อันนี้คือเอียงขวาเห็นปะเอียงขวา
อ๋อแต่ว่าต้องดันเมาส์ขึ้นไปข้างบนก่อนใช่ไหม
ดันนิดเดียวพี่ มีคนไหมเนี่ย มาแต่สอนพี่อยู่แป๊บแป๊บมีไม่มีไม่รู้ว่าผมลงนี่ละ ลงด้วยกันอย่างสองคนลุย
โอ้โหเก็บไม่ทันอ้ำเลยเว้ย
สูตีเอาหมดอะเจ้าวะเนี่ย พี่เก็บพี่ฟาร์มชั้นหนึ่งเลยผมมาฟาร์มชั้นสอง ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ของเยอะเอาเรื่อง นี่มันไม่มีคนลงจริงเหรอวะ นี่ก็ระดับ Pecado เลยนะ เออ นี่เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ด้วย มันเข้ามาไม่ได้มอง มือพี สวัสดีสามคนครับ ตอนแรกว่าจะไปไอ้นี่พี่จะไปปังย่าแล้วผมจะหนีเกมพวกนี้จะเล่นเกมแบบเก่าๆจะไปแล็กนาล็อกเกิดคาบาวก็ไม่ได้ไม่มีเพื่อนเล่น อ้าว เอ เค อืม เอาแล้วกันวะ กระสุนเก้ามมออกหน่อย ออกอีกนิด ปิงที่เยอะไหมปิงผมสองร้อยแปดสิบเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเนี่ย คือผมผมอยากรู้ว่าเซิร์ฟอะไร
ไม่มีโปรแกรมเปิดปิง
ไม่พี่ดู ping ping บนหัวพี่อะแค่แค่คำว่า พับจี พี่เห็นว่า ping ไหม ping ขึ้นทุกคนพี่
สองร้อยสี่สี่
อ่าโอเคพอกัน แค่นั้นผลว่าการแค่นั้น ไม่ถ้าผมสองร้อยกว่าแล้วพี่ประมาณเขียวๆนี่ผมจะได้ออกไปรีเกมใช่หรอกบางทีรีเกมแล้วหายอืม เรากลางวงปะ กลางบอกว่าโอ้โหกลางไปดิ ฟาร์มชิวเลยพี่ ตอนนี้ชิวๆสักพักจะมีแขก จะมีแขกมา อ่าอันนั้นบอท ผมมั่นใจว่าบอท ยังไม่มียาเลยกระสุนแบบเต็มตัวหมดแล้ว มีอีกตัวหนึ่ง มียาแล้วทีแล้วผมมียาแล้ว เมื่อกี้ไม่มี
ที่ยังไม่มีของฟูลเลย
โอเคพี่มีคาข้างบน ตรงนี้มีคา
I got supplies.
ข้างบนสุดเลยหนามมวยบนสุดวนเอาพี่จำไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้แต่พี่จะพี่พี่เดี๋ยวพี่ต้องจำเอาเองนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม จำไว้ว่าหนามมวยบนสุด จำแค่นี้พอพี่แล้วพี่ก็วนเอา มี เอ เค ด้วย อ่ะ
I got supplies.
เอ เค ชั้นล่างสุด คาชั้นบนสุดจำแค่นี้พอแล้วพี่ก็วนหาเอาแล้วกัน ของผม พอไหม น่าจะพอแล้วของผมน่าจะพอแล้ว อยากไปหาเพื่อนว่ะ ถ้าอยู่ตรงไหนของแมปวะเนี่ย พี่พี่อยู่ได้ใช่ไหมคนเดียวอะผมอยากไปหาเพื่อนว่ะไปหาบวกดีกว่า อยู่ได้เนาะผมไปนะ เบื่อแล้วพี่เกียจฟาร์มอยากยิง เพื่อนอยู่ไหน ไหนวะอ๋อนู่นนู่นเจอแล้ว พี่ฟาร์มก็เดี๋ยวอีกเนี่ยประมาณสามสี่นาทีเนี้ยยังยังโอเคอยู่สักสิบนาทีอ่ะฟาร์มแบบระวังระวังหน่อย เผื่อมีคน ตอนนี้ยังไม่มีหรอก เพื่อนมันมาหาพี่วะ กูขับไปทำไมวะเนี่ยเหนื่อย
ที่ไม่มีคูณเลย ส่วนเขียวมีปะ
มีร้อยห้าสิบพี่ พี่ฟาร์มไงไม่เจอโคตรเยอะเลยผมทิ้งไว้ตั้งเยอะหนำมวยสองสามร้อยนัดอะ คา เอ เค เก็บยัง
เก็บแล้วเหลือเหลือแต่กระสุนเขียวว่ามีจุดจุดเจ็ดสิบนัดเอง
เฮ้ยใครยิงอะเอาเฮียแล้วกูกูเจอตอแล้ว
ปูนอยู่ไหนหมดวะ วงบีบยังวะจัง ขอซูมหน่อยเถิดซูมใช้
เอ็ม สิบหก คุณเขียวพี่เก็บเลย airdrop พี่ airdrop airdrop เห็นเปล่า airdrop ตกตรงนั้นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
airdrop airdrop ไปเอา airdrop แล้วไปแล้ว โหตกหนามมวยเหรอ ข้างบน โอ้โหเก็บไงอะ โอ้ยัดเค เก็บไงอะอย่างทีเนี้ย เก็บไม่ได้ แม่งเอ้ยตกข้างบนอีกเวน พี่เอา airdrop ไหมตกบนหนามมวยพี่พี่ไปดูดิว่ามันตกยังไงชีวิตเนี่ย พี่ผมอยากได้กระสุนทองอะมีปะ
ไม่มี
ชีวิต ทองผมหมดละเขียวผมก็เจอหมดทองก็หมดเลย ทองเหลือสี่สิบยี่สิบเขียวผมเหลือสี่สิบหกหกเก้า เพิ่มหมดสองปืนอะ เนี่ยเห็น airdrop ปะไปเก็บดิ เก็บไม่ได้พี่ถ้าพี่เก็บได้ผมให้พี่เลยห้าสิบบาทเอาเบอร์
อืม
wallet มาถ้าถ้าเก็บได้อะท้าเลยเนี่ยเก็บไม่ได้จริงๆหมดปัญญา
จะไปทำไมอ่ะ
เก็บไม่ได้พี่ลมเสียว่ะ
วงบีบแล้วเหรออ้ำ
พี่ผมค้าง เอาได้แล้ว พี่กระสุนเขียวตรงนี้พี่ ผมเหลือพี่แม็กผมเหลือพี่แม็กหนึ่งผมเก็บไปหกสิบ
I got supplies.
ทำไมเราทำไมเราไม่รู้จักฟาร์มมาก่อน
จะท้ายคาก็เอาให้พี่ด้วยนะ
ได้ได้ทำไมเราไม่รู้จักฟาร์มก่อนวะ โอ้โหชีวิต พี่เก็บกระสุนเขียวตรงนี้ยัง พี่มา พี่มาเอาตรงนี้อีก อีกหกสิบ พี่พี่มาเอาที่ผม
I got supplies.
หกสิบพี่ วิ่งมาเอาเลยพี่เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนแย่ง มีหกสิบ บ้านแรกบ้านแรกบ้านแรกสามสิบนะบ้านนู้นอีกหกสิบ บ้านแรกบ้านไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้อะลืม กระสุนทองพี่ไม่ใช่มั้งผมเก็บหมดเลยผมไม่แบ่ง วิ่งเข้าวงก็ได้พี่พี่เก็บเรียบร้อยนะเมื่อกี้ประมาณสามสิบกว่าหกสิบก็เก้าสิบนัดแล้วพี่ ยิงอะไรวะ นี่เหรอพี่อ๋อเห็นละ พี่ยิงที่คาจริงเหรอ ดูให้ อยากได้กระสุนทองพี่มียาน้ำพี่มีกระสุนเขียวอีกเอ่อพี่มีเก็บเสียสไนไหมพี่พี่มาเก็บเอง พี่มาเก็บพี่มาเก็บ มีกระสุนเขียวอีกประมาณร้อยหนึ่งในศพเก็บเก็บเองนะพี่เก็บไม่ได้เต็ม กระสุนเขียวร้อยหนึ่งแล้วก็เก็บเสียงสไน
เก็บเสียงก็
พี่มีแล้วนี่หว่าเก็บเสียงใช่ปะงั้นพี่ก็ไม่ต้องเก็บทิ้งไว้งั้นเลย กระสุนเขียวพี่อย่าลืมเก็บประมาณเกือบเกือบร้อยพี่ผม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 เอามาสามสิบนะกระสุนเขียวอะในกล่องอะ ขอขอขอหน่อยขอหน่อย ตอนนี้ผมมีเกือบสองร้อยแต่ผมขอหน่อย มีคนยิงมีคนยิงพี่มีคนยิงผมอยู่ไหนวะ กูหาไม่เจอ นี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง ฆ่ามันฆ่ามันบอทแล้วผมว่าสวยจบ อืม เซิร์ฟนี้ก็ดีนะพี่แต่เราจะไม่ได้ rank ไงพี่จะเก็บ rank ไหม จะทันปะหรือว่าหรือหรือว่ารอ season หน้า ถ้าเล่นมันๆเอาเซิร์ฟนี้ก็ได้เพลินดีไม่ค่อยมีคนจะเก็บใช่ไหมเดี๋ยวไปเอเชียกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าคนหรือบอท คนเหรอจริงเปล่า เห็นผมเห็นอะไรสักอย่างวิ่งด้วยกันสองตัวเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย สองร้อยสี่สิบมองมาทางผมแล้วมองมาสองร้อยสี่สิบต่อ วิ่งด้วยกันสองตัว อ่าชัดเลยสามตัวคนแล้วล่ะ คนแล้วล่ะพี่ หน้าผมเลย ผมบวกนะ ผมจะเอามันมาอยู่ด้วยหนึ่งตัว ไปไหนแล้ววะ อยู่แถวเนี้ยตัวหนึ่งไม่เกี้ย ไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหน เฮ้ยเจอ
ถ้าจะยิงคานี่ต้องเผื่อข้างหน้า
อ่าคนแล้วล่ะงั้นอ่ะเสียงเนี้ย ตายหมด พี่เก็บของเลยผมต้องการเอาอะไรแล้ว หน้าผมสามตัวพี่ ตาย หมวกสามสวย
Airdrop ว่ะตกตรงหัวเลย มีรถมาว่ะ
นะรถพี่ เก็ต ผมยิงบอทอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วตรง airdrop เห็นแล้วเห็นแล้ว มันมีคนในเซิร์ฟนี้เหรอวะเห็นจะบอท ไม่มีคนยิงเก็บเสียงพี่
เฮ้ยว้าป่ะ
พี่หน้าผมหน้าผมพี่สามสี่ตัวผมยิงดาวตัวเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูกูกูซวยแล้ว ไหนวะ หาไม่เจอปั๊มยาแป๊บ เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เจ็ดห้าพี่เจ็ดห้าหนึ่งตัวพี่ อีกตัวอยู่ไหนหาไม่เจอเจ็ดห้าหนึ่งตัวพี่เห็นเลยผมเห็นเลย เดี๋ยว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 ขับไปเอามันไม่ไหวแล้ว อ้าวจะหลบเนี่ยเหรอ
ไหนวะเจ็ด
เจ็ดห้าพี่ มันหลบ
ไหนวะเจ็ดห้า
มันหลบหลังเนินไปแล้ว คุณแปดพี่
มีแล้วอุ้ย อุ้ย
พี่พี่หลบที่ผม เห็นไรแล้ว มันบีบวงบีบแล้วพี่มันต้องมาหาเรา ถ้ามันเดินปุ๊บผมเอาเลยเฮ้ยถ้ามันวิ่งปุ๊บผมผมเอาเลยเดินอะไรวะ
คิมยิงตรงไหนวะ
มุม มุมถนน วิ่งไม่เอามันกูไม่ไหวแล้วไม่เอามันแป๊บ อ้าว อ้าว เพื่อนทำไรอ่ะ
เฮ้ย
จบผมชนแม่งเลย
เต็มหัวครับ
เออตัวสุดท้ายผมชนเองอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เอ็ม วี พี ให้ผมก็ไม่ได้